สวัสดีครับอยู่กับผมยิ่งใบเล่ครับพิกัดก็อยู่ที่บ้านขอนแก่นตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เราจะพามาดูแปลงผักครับ แปลงผักผสมผสานของ อายายครับ ว่าท่านปลูกอะไรบ้าง
พริกมะเขือ
ปลูกพริกนี่อย่างครับยังยังอยู่นี่
เอาพริกก้นสั้น
อ๋อ บ่แมนแดงกินดานวะครับคือคือมีหลาย
นี่พริกสวนสน
อืม อันนี้เขาฉีดยังอะครับ
ฉีดฮอร์โมน
ฮอร์โมนเร่ง
เร่งให้มันจับดอกจับหน่วย
อืม
ให้มันห่วง
อืม ปลูกไว้เพราะได้กินนะครับ นี่จะเป็นแปลงผักครับ อันนี้เป็นผักชีลาว ผักชีลาวแล้วก็มะเขือเทศครับ ทำเป็นหลุมเป็นหลุมเป็น อ่าเป็นเขตเป็นแนวดีมากครับ ยังอยู่เฮ็ดผู้เดียวดิครับนี่ <laughs> แดงงามนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดเป็นวิดีโอครับ เป็นวิดีโออัดลง ให้คนเบิ่งอ่านทั่วโลก สามารถเบิ่งทั่วโลกได้ ครับ ถ้าคนมีคนเบิ่งหลาย เขาก็สิได้เงินเพิ่นว่ายูยูทูบเบอร์
ที่ โอ้เฮ็ด
เห็นเห็นเขาเฮ็ดกันเลยลองเบิ่งครับ
โอ้เฮ็ดเป็น
เห็นเห็นเฮ็ดเป็น